เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัย ได้เรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเอ็ด จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน พิษณุโลก และพะเยา เพื่อติดตามงานแก้ไขปัญหาตามแผนงานโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณฟื้นฟู เยียวยา และงบประมาณตามแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำ อีกทั้งทำความเข้าใจร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ และส่วนราชการในระดับกระทรวง เกี่ยวกับแผนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำไปปรับปรุงและอนุมัติแผนงานโครงการเพิ่มเติม
ในส่วนของตอนบนนะคะ การบริหารต้นน้ำตอนบนเนี่ยมีเขื่อนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดห้าเขื่อนนะคะ จุดสำคัญก็คือการความสำคัญความสัมพันธ์
รือ ดอกเตอร์อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยา คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เปิดเผยว่า ในเรื่องของการเตือนภัยนั้นจะทำอยู่สองขั้นตอนหลักๆ นั่นก็คือการรวบรวมข้อมูลและการให้ข้อมูล ควบคู่ไปกับการปรับปรุงกลไกและการบริหารจัดการน้ำ ส่วนสถานการณ์น้ำในปีนี้นั้น ดอกเตอร์อานนท์คาดว่าจะมีฝนน้อยกว่าทุกปี แต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มากกว่าปกติ
แบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกคือการรวบรวมข้อมูลนะครับจากแหล่งต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะทำให้เราทราบสถานการณ์และก็คาดการณ์นะครับรวมทั้งจะมีเรื่องของแบบจำลองที่จะมีการพัฒนาขึ้นหรือว่าดึงจากที่มีอยู่แล้วมาประสานให้มันสอดคล้องมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการเตือนภัยหลังจากที่เราพยากรณ์คาดการณ์สถานการณ์ต่างๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะอย่างน้อยในปีห้าห้าเนี่ยพอที่จะแก้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในในส่วนการเชื่อมโยงก็คืออยู่ที่ว่าการบริหารจัดการและการดึงต่างๆพูดคุยกันในระหว่างหน่วยงานเนี่ยจะสามารถที่จะตกลงกันได้ในตรงนี้อย่างไรนะครับ